เห็นไหมคะการทำต้มจืดเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะคะ เนี่ยเราก็เก็บผักในสวนมาแล้วก็มาทำนะคะซดน้ำร้อนๆได้วิตามินเกลือแร่ต่างๆมากมายค่ะ อย่างกะเพราเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ให้มันได้ประโยชน์เนี่ยมันต้องมีไขมันฉะนั้นหมูสับนี่ก็ใช้ได้ค่ะไม่มีก็เอาน้ำมันงาหรือน้ำมัน ทั่วๆไปหยอดไปนิดก็ได้นะคะถ้าเผื่อเป็นเนื้อปลาเขาถึงจะมีประโยชน์ มีสรรพคุณค่ะใครอยากรู้สรรพคุณของผักแต่ละชนิดก็เข้าไปใน Google นะคะ เพราะบางอย่างก็ พูดแล้วออกทางนี้ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะโดนทำโทษเวลาป้าน้องไปซื้อหมูสับนะคะป้าน้องจะไม่ซื้อที่หมูบดที่เขาบดไว้นะคะเพราะมันมันเยอะแล้วเขาไม่ได้ล้างน้ำแล้วก็เขาเอาเศษเนื้อปนนะคะเศษพังผืดอะไรปนป้าน้องจะเลือก สันนอก สวยๆแล้วบอกเขาแล่มันออกให้หมดนะคะแล่มันพังผืดออกให้หมด แล้วก็ไปล้างน้ำแล้วค่อยมาบดนะคะเราก็ซื้อทีครึ่งกิโลหรือกิโลหนึ่ง เรากลับมาบ้านเราก็มาคลุก รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยใส่น้ำมันหอยหน่อย นะคะ คลุกทิ้งไว้คลุกจนเข้ากัน จนเหนียว แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเข้าไปหน่อยแล้วก็ คลุก ให้มันเข้ากัน ค่ะคลุกให้มันเข้ากันจนกระทั่งน้ำเนี่ยหายไปหมดนะคะมันจะทำให้เนื้อเนี่ยนิ่ม เนี่ยคลุกให้มันเข้ากัน แล้วเราจะใช้เท่าไหร่เราก็แบ่งมานะคะ ที่เหลือเราก็ เอาใส่ถุงพลาสติกเข้าตู้ เข้าฟรีซเก็บไว้นะคะพอเราจะมาใช้ครั้งต่อไปเนี่ย เราก็จะ เอาลงมาไว้ช่องข้างล่างก่อนค่ะตอนกลางคืน นะคะเนี่ยคลุกจนกระทั่งน้ำมันหายไปค่ะมันจะทำให้เนื้อหมูเนี่ยไม่กระด้างหรือถ้าเผื่อมีมันแก้วนะคะก็เอามันแก้วเนี่ยปอกแล้วก็สับสับใส่ปนเข้าไปค่ะมันก็จะนิ่มค่ะ เนี่ยนะคะก็ใส่น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็คลุก จนกระทั่งน้ำเนี่ยแห้งกลืนไปกับเนื้อหมูนะคะ เนี่ยเนื้อหมูก็จะนิ่มค่ะ เมื่อกี้ป้าน้องลืมบอกไปว่าใส่แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเข้าไปหน่อยค่ะคลุกนะคะเขาจะทำให้เนื้อนิ่ม เนี่ยที่เหลือก็ใส่ถุง 5x8 นะคะ ใส่มากบ้างน้อยบ้าง ที่น้อยไว้เผื่อมาทำแกงจืด ที่มากก็เผื่อผัดกะเพราหรือใส่แกงค่ะ แล้วก็ตบให้แบนๆ แล้วก็ เอาไปเข้าตู้เย็น ที่หมักหมูไว้เนี่ย พอหมักเสร็จ อย่ารีบเข้าตู้นะคะ ทิ้งไว้ข้างนอกประมาณสัก 20 หรือ 30 นาทีเพื่อให้เนื้อเขาซึม ไอ้น้ำซอสอะไรต่างๆเนี่ยซึมเข้าเนื้อไปค่ะ เขาจะได้ กลมกล่อมและอร่อยค่ะ แล้วก็เอาไปเข้าฟรีซไว้
เช้านี้ป้าน้องจะทำ ต้มจืดนะคะป้าน้องจะใช้เนื้อหมูที่หมักไว้นิดเดียวค่ะ ไม่ใช้เยอะ แล้วก็เดินเก็บผักในสวน ใบกะเพราก็มาทำต้มจืดได้นะคะ เขาขับเสลดดีค่ะ แล้วก็ตำลึง ตำลึงนี่ก็จะให้ธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็วิตามินซี อันนี้เก็บสดๆจากต้นเลยค่ะ อันนี้ดอกขจรสีทองค่ะ เขาจะมีนอกจากเขาจะ น่ารักแล้วเขายังสีเหลืองนี่เขาจะมีกลิ่นหอมค่ะป้าน้องก็เอาหมูสับเนี่ยยัดเข้าไปในไส้หน่อย เพิ่มความน่ารักสวยงามค่ะ อันนี้ใบหูเสือขับเสลดค่ะ อันนี้ตำลึงหวานก็ให้วิตามินซี แล้วก็ สรรพคุณเปิดดูใน Google นะคะ เยอะมาก และนี้ใบจินจูชัย เขาบอกเป็นขับเลือดค่ะ ป้องกัน รักษา มะเร็งได้นะคะ แล้วป้าน้องก็จะมีผักกระสังมาใส่ให้มันเป็นเส้นๆสวยงามค่ะ แล้วก็มี ดอกอัญชันมาแต่ง ดอกอัญชันนี่เราเด็ดส่วนล่างออกเพื่อเอาเกสรออกนะคะ บางคนแพ้เป็นภูมิแพ้ เกสรดอกไม้ค่ะ เอามาล้างก่อนค่ะ เนี่ยแล้วก็เตรียมพริกไทยป้าน้องจะใส่พริกไทยเยอะหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ หรือน้ำปลาก็ได้นะคะ ก็ค่อยๆชิมเอาตามชอบนะคะ แกงจืดนี่จะรสไม่เค็มจัดนะคะ เขาจะเค็มนิดๆ ร้อนๆสด
น้องก็จะเตรียมเครื่องไว้ก่อนนะคะ
คล่อง
เนี่ยค่ะ เตรียมเครื่องไว้ใกล้ๆ แล้วก็ ตั้งน้ำ ให้เดือดนะคะ ก็ใส่น้ำประมาณสักถ้วยหนึ่ง ประมาณ 3 แก้ว 4 แก้วก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะใช้กินกี่คน แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปค่ะ รากผักชีนะคะ ใส่สามเกลอ เราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป อย่าใส่หมดนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ ค่ะ
ผักไหนยากก็ใส่ก่อนใบหูเสือนะคะ ผักกะเพรา ใบกิมจูชัยค่ะ ผัดกะเพรา ตำลึงหวาน ตำลึงค่ะป้าน้องจะเป็นคนกินผักเยอะค่ะ ที่ไหนเจอ อะไรใช้ดีเนี่ยก็จะซื้อมา อันนี้ก็ไปซื้อของมือสองจากร้านโรสนะคะ ที่อเมริกา นะคะไว้มาวางทัพพีหรืออะไรเขาจะได้ไม่เปื้อนผักไปนะคะ พอใส่ผักไป พอเดือดตลบ แล้วก็ใส่ดอกขจร ดอกขจรที่ ยัดไส้หมูไว้นะคะ อย่าคนนะคะ เดี๋ยวเขาจะออก แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ หมูสับลงไป แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยค่ะ ไม่ต้องให้หมูสุกเยอะนะคะ แล้วก็ใส่ผักกระสัง ใส่อัญชันไปนิดค่ะ เพื่อความสวยงามและเพิ่มวิตามินนะคะ แล้วตอนนี้ก็ชิมนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เพราะเมื่อกี้จืดค่ะ ใส่พริกไทย ไว้โรยหน้าหน่อยนะคะ ดับไฟนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ผักในสวนที่บ้านป้าน้องนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยโรยหน้านิดนึง ถ้าเผื่อให้เด็กกินก็ไม่ต้องใส่พริกไทยนะคะ หรืออาจจะใส่นิดหน่อย แต่ป้าน้องเป็นคนชอบกินพริกไทยเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะได้ต้มจืดสดร้อนๆค่ะสำหรับ มื้อเช้า ผักแทบไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ซื้อแต่หมู ถ้าเผื่อมีน้ำซุปเราก็เอาน้ำซุปมาทำต้มจืดค่ะ ไม่มีน้ำซุปก็น้ำเปล่าก็ได้ค่ะ มากิน ต้มจืด ผักรวม จากสวนป้าน้องนะคะ เพราะเวลาที่เราจะ อ้างสรรพคุณอะไรอ่ะ ถึงเราจะเปิดมาจาก Google แต่ไม่มีการวิจัยการรับรองเนี่ย เราก็มาอ้างอิง ที่จะใช้ในนี้ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องระวังตัวนิดหน่อย เดี๋ยวจะโดนลบค่ะ เวลาเราจะใส่หมูนะคะ เราใส่หลังสุดค่ะ ใส่แล้วก็รีบ สัก ตักน้ำราดแล้วก็รีบปิดไฟนะคะ ถ้าเผื่อต้มนานไปหมูสับก็จะแข็งค่ะ